พร้อมแล้วนะครับ First Flight ของปี 2023
แล้วก็บินกันในวันปีใหม่จีนเลยค่ะ
เออ จริง
ใช่
คุณนาตาลีทำอะไรครับ
หาช็อปค่ะ
ทำไมซื้อเยอะขนาดนี้
นานๆบินทีค่ะ
เหลือเวลาอยู่ 10 นาที แล้วเราก็มาเข้าเลานจ์ครับ เพราะว่าคุณนาตาลีช้อปปิ้งนานมากๆนี่นะครับ ก็ในเลานจ์นะครับ ก็ ปกติสำหรับ สายการบินนี้นะ เคยมาก็ประมาณนี้ ไอ้พวกกาแฟเนี่ยเยอะอยู่แล้ว drink มากมาย เป็นแชมเปญนะฮะ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
พวกเครื่องดื่มเพียบ มีข้าว อันนี้เหมือนกับลาซานญ่านิดนึง อันนี้
อันนี้น่ากินอ่ะในเครื่องจะ
ผัก เฮ้ย
มีอยู่แล้วแหละ
หมูสเต๊ะ อ๋อมันไม่ใช่หมูสเต๊ะมันไก่สเต๊ะ
กลิ่นมันแบบอยากกินมากเลยเราต้องกินก่อนไม่งั้นขึ้นไปถ้ามันไม่มีแล้วเราคิดว่าจะมีเราจะ รู้งี้ไม่ได้
เดี๋ยวจะรีวิวให้นะครับว่า First Class ของ Emirates มีอะไรบ้างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งนะฮะ ของ amenity ต่างๆ รวมไปถึงอาหารเครื่องดื่ม เอาให้ครบเลย แล้วก็ Entertainment ด้วย กระเป๋า Bulgari นะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่า ดีเลยนะ แล้วก็มันจะมีถุงแยกมาให้แบบนี้เลย แล้วก็มีพวกแบบ โอ้โห ดู ยังไม่รู้เลยคืออะไร นี่ lip balm อันนี้เป็นสิ่งที่ได้ใช้จริงๆนะจ๊ะ after shave นะครับ แล้วก็เป็น โลชั่นครับ ที่เหลือก็คือเป็นของที่เขาให้มาแล้วก็ น่าจะดูนะว่าอันหนึ่งเป็นของผู้ชายหนึ่งของผู้หญิง เพราะว่ามันชัดเลยว่านี่คือ men และอันนี้ก็คือเป็น amenity ผู้ชาย คือจะได้แยกกัน ส่วนอันนี้นะครับก็ เอากลับได้ ผมเคยเอากลับเป็น10 10อันเลย เมื่อก่อนบินไปฮ่องกงบ่อยมาก แล้วก็ไม่ได้ใช้ แต่อันเนี้ย ดูซิ eye cream facial mist นะครับ อ่ะก็ดูน่าจะได้นะ pillow เออ ดูดีดูดี น่าจะได้ใช้ ฟังเป็นของ B&W Flower สีเย็นนะครับ เดินมาทำไมเนี่ย
มาบอกว่าไม่นอนละ
<laughs> คาเวียร์แชมเปญนี่จะบอกว่ามีบีเกียมด้วยนะ
อะไรนะ
ไวน์หวานอ่ะไว้กินกับของหวานได้นะครับ
เตรียมไม่นอน
เตรียมไม่นอน นี่เปลี่ยนชุดแล้วเหรอ
เปลี่ยนชุดแล้ว
มันไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนสบายมากเลยแล้วก็เป็นอะไรที่ชอบห้องน้ำที่สุดในรถ Emirates
ไปอาบน้ำได้ด้วย โอ้นี่ คาเวียร์มาเป็นจานเลยนะฮะมากับ condiment มี blini ด้วยนะครับและขนมปังร้อน หลังจากที่คิดว่านอนได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ปาเข้าไป โอ้โห 4 ชั่วโมงกว่าละเหลือเวลานี้แค่อีก 2 ชั่วโมง ก็ถึงจะได้นอนนะฮะ option อย่างหนึ่งก็คือเราสามารถปิดประตูได้นะครับ เพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ นี่ Thank you นี่นะครับก็พอมาถึงนะครับก็จะมีคนมารับของ Emirates เลยนะครับสำหรับFirst Class Business ก็เดินกันเอง แล้วก็เขาก็เปิดอันนี้ให้เข้า Connection Lounge อ๋อ ต้องผ่านทางนี้ครับ เราสามารถเข้า gate จากที่นี่ได้เลยนะครับ นี่ ก็สามารถทำเช็คอินใน lounge ได้เลยนะครับ ก็คืออันนี้คือ security check คือเราไม่ต้องมีการ stamp passport ใดๆแล้ว ก็คือมาทำใน lounge first class นี้นะครับ ก็อยู่ในดูไบ Duty Free นะฮะ แล้วก็อันนี้คือที่เสิร์ฟบนเครื่อง อันนี้ 1.5 ลิตร ราคา100,000ถ้าเป็น 700 มิลปกติ 40,000 ได้นะครับ น้องลีเขาไปอาบน้ำหอมใช่ไหมอาบน้ำหอมเหรอ
Test test
เฮ้ยมันก็เฮ้ยหอมนะเนี่ย
หอมไหม
ใช้ได้ใช้ได้
กุชิ
ตอนนี้เรามาถึงเวลาประมาณตี 5ครับ ออกมาปั๊บก็คือออกมาอยู่ใน
อาทิตย์
lounge ซึ่งทั้งหมดนี้คือ lounge นะครับ ก็ไม่ได้มานาน จริงๆแล้วก็เออเคยมาแล้วนี่ แล้วก็เขาก็จะมีสปาให้ด้วยนะครับสำหรับ First Class ก็จะมีนวดด้วยจำไม่ได้ว่านานแค่ไหนแล้วไม่แน่ใจว่าจะให้นวดเปล่า เข้ามาในส่วนของ lounge นะฮะ หนูลีก็หิวตลอด ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บน second flight of this year เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราเลือกเป็นคู่กลางนะครับ เราก็จะไม่มีหน้าต่างนะฮะ หน้าต่างของเราคือกันและกันนะฮะ แต่ว่าเรามีประตูประตูเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็เหมือนเดิมเลย สิ่งที่รู้สึกว่ามันได้เยอะไปหน่อยก็คือจะได้ชุดนอนใหม่อีกชุดหนึ่ง ได้ amenity ใหม่อีกหนึ่งชุด คือได้ทุกอย่างอีกชุด คือกระเป๋าแน่นไปหมดแล้วครับ ก็สังเกตเป็นความแตกต่างไหม ผมใส่แว่น <laughs> ถอดคอนแทคเลนส์ไปแล้วเพราะว่าคอนแทคเลนส์ที่ใส่มานะ ใส่มาตั้งแต่แบบเช้าจนกระทั่งจนนาตาชาตื่นอ่ะ ก็แปลว่าใส่มาแบบ 20 กว่าชั่วโมงครับ ก็เลยถอดเรียบร้อยเตรียมอีกอันหนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วเวลาเดินทางถ้าใครใส่แว่นหรือใส่คอนแทคเลนส์แบบผมก็อย่าลืมเตรียมไว้นะฮะ เป็นสำรอง ผมเตรียมเอาไว้ก็เรียบร้อยในกระเป๋าเดี๋ยวลงเครื่องแล้วค่อยใส่ เพราะเดี๋ยวตั้งใจว่าจะนอน แล้วก็นี่อาบน้ำเรียบร้อยเมื่อกี้เนี่ยตัดสินใจไปอาบในเลาซึ่งจริงๆบนเครื่องนี้ก็อาบได้ ก็คือห้องน้ำของที่นี่นั่นเองนะฮะ มี shower ด้วย ซึ่งเราก็ต้องจองก่อนนะครับ ก็ shower ได้ประมาณ 10 นาทีนะ10-15 นาทีนะฮะนี่ ห้องน้ำใหญ่มาก จริงๆแล้วคิดว่าใน lounge มัน อาบสบายกว่าแค่นั้นแหละนะครับภายในบริเวณห้องอาบน้ำก็ มันก็จะมีให้เลือกหลายๆห้องนะแต่ว่ามันก็เหมือนกันหมด ประมาณนี้ เคยเข้ามาอาบแล้ว มีเป็น rain shower กับ เป็น handle ด้วยนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับนาตาลี
เลือกไม่ถูกเครียดเลยอะมีของโปรดอีกแล้ว
คาเวียร์อีกแล้ว
ใช่
เมื่อกี้กินไปกี่จาน
อ๋อ
จานใหญ่อย่างนั้นน่ะเหรอ โอ้โห โหดมาก
แล้วก็กำลังจะมีจานที่สาม
แล้วมันก็มีนี่ด้วยครับ Movie Snack นะครับ มี edamame มี lobster salad มี beef slider อะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้ ดูสิ เครียดขนาดนี้เลยเหรอ สำหรับ route ดูไบ Paris เนี่ย นอกเหนือจากอาหารเยอะแยะแล้วยังมี cheese board ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับคนชอบดื่มไวน์มาก
ถึงแล้วค่ะ พร้อมลงนะคะ
เป็นไงบ้าง
นอนน้อย แต่ว่ากินเยอะ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆสำหรับทริปนี้นะคะ
สรุปของเราก็คือรอกระเป๋านะครับ ประมาณเกือบชั่วโมงเพราะมีปัญหาหรือชั่วโมงหนึ่งก็ไม่รู้ แล้วออกมามีปัญหาต่ออีกครับ เพราะว่าลิมูซีนที่ book เอาไว้เนี่ย ของ airline เนี่ยเขาให้อยู่แล้ว เป็นรถแบบ E-Class อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็น First Class นะก็คือเราจะได้ E-Class 2 คัน แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นรถตู้ 1 คัน แทน ซึ่งปัญหาคือมันจอดได้แค่ 1 ชั่วโมง ที่ airport แล้วเขาต้องไปวน ผมมาจังหวะที่เขาออกไปพอดี ไปแล้ว แล้วตอนนี้มันก็มีคนของ Emirates คอยพยายามตามให้อยู่ว่าไอ้คนรถคนนั้นหนีไปไหนแล้ว เพราะตอนนี้ ทุกคน เขาได้รถไปหมดแล้ว เหลือแค่ประมาณ 2 คน จากทั้ง flight นะครับ พวก First Class ไปหมดแล้วแน่นอน กลายเป็นเราแจ็คพอตรออยู่